ลูกอันนี้ของเล่นนะครับลูกมันไม่ใช่ที่หมุน กะทิ กะทิลูก อันนี้มันเป็นที่เล่นของหนูลูกมันไม่ใช่ที่ หมุน ไอ้เต้า ดื้อ ฮะ ดื้อแล้วก็นอนนะคะ โอ้ sorry โอ้ขอโทษนะคะ ทำตกใจด้วย อืม เต้าตกใจเลยลูก เต้าตกใจเลยลูก กินนมก่อนนอนไหมคะ อืม อืม ของเล่นนะคะเอามาหมุนหัวตัวเองนะคะ อืม ตื่นแล้ว เดี๋ยวค่อยตื่นมาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวค่อยตื่นมาเล่นกันนะคะ <laughs> นับคุยด้วย